คิมเบอร์ลี่เปิดบทพิสูจน์ชีวิตในวันที่ป่วยได้หมากคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ หมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริควงคู่กันมางานเปิดตัว Dentist New Flagship Store ชั้น G เซ็นทรัลลาดพร้าวก่อนที่จะเปิดใจถึงสถานการณ์ที่บ้านหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่รวมถึงอัปเดตเรื่องสุขภาพหลังคิมตรวจพบว่าตนเองป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องจนต้องเบรก plan มีทายาทไว้ก่อน งานบอลช่องสามถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ คิมเรียกว่าปิดงาน หมาก ก็ดีนะแฟนๆยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้วก็คนก็ยังเต็มสนามเหมือนเดิม ก็ยังขอบคุณจากใจที่อุตส่าห์มานั่งมาดูเราเตะบอลทำกิจกรรม คิม แล้วเป็นช่วงที่ร้อนมากๆด้วยแล้วอีกอย่างเราเพิ่งเจอแผ่นดินไหวด้วยก็ยังมาให้กำลังใจกัน เราจำโมเมนต์แรกที่มาในงานช่องสามไหม หมาก เยอะมากมีทั้งเปิดโชว์มีทั้งโชว์เตะบอล คิม โชว์ไม่รู้กี่โชว์วิ่งรอบสนามเปลี่ยนชุด แต่มาปีนี้ก็ชิลหน่อยแค่มาเตะลูกโทษขึ้นร้องเพลง หมาก เด็กๆเยอะให้เด็กเขาเตะบอลไปแต่จริงๆเราก็ยังเด็กอยู่นะ แต่เราแค่ให้พื้นที่เขายิ้ม คนแซวว่าปีนี้โชว์ฟุตบอลหรือโชว์หวานหลายคู่หวานมาก คิม รอคู่ไหนหน้าหมั่นไส้สุด ไม่ได้หมั่นไส้นะน่ารักดีอะก็ดีนะเป็นอีกมิติใหม่สมัยนี้ก็เปิดมากขึ้น คู่เราก็ไม่แพ้ใคร มาก จริงหรอเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คิม เราไม่ได้ทำอะไรเลยปีนี้ปีที่แล้วทำ หัวเราะปีนี้ชิวๆเลยค่ะ วันนั้นไปกันไม่ทันใช่ไหมวันศุกร์ คิม ไม่ทันค่ะแก๊งเราไม่ได้ซ้อมกันเลย มาก เรากำลังจะออกจากบ้านแล้วเกิดเรื่องขึ้นเลยเบรกก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย คิม เพราะว่ารถติดมากด้วย ของเรามีผลกระทบอะไรบ้างจากเหตุแผ่นดินไหว มาก จริงๆเราอยู่ที่บ้านก็รู้สึกเหมือนกันทางออนไลน์เร็วมากๆเลยก็ดีที่แจ้งข่าวกันจริงๆนึกว่าเราเวียนหัวจะล้มๆ คิม นึกว่าบ้านหมุนถึงไวแล้ว เราไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะ มาก หลังจากนั้นเราก็เห็นข่าวที่ส่งกันมาคือตึกถล่มเนื้อหลายชีวิตอยู่ในนั้นก็น่าเห็นใจน่าสงสารก็ฝากแสดงความเสียใจไปด้วย ที่บ้านมีความเสียหายเกิดขึ้นบ้างไหม คิม ไม่ได้เสียหายเลยเทียบกับบ้านคนอื่นคนที่อยู่คอนโดไม่ได้เลยค่ะ มาก รู้เลยนะว่าอาคารก็เสียหายสภาพจิตใจก็เสียหายเขาไม่กล้าขึ้นไปห้องเขาบ้านเขาเข้าใจเขา คิม เพื่อนสนิทเรายาย่าก็เจอผลกระทบนางหนีกันเป็นซีนดราม่าเลย มาก น้อยเลย ได้อัปเดตอาการคุณพ่อยาย่าไหม คิม ตอนนี้คุณพ่อกลับไปนอร์เวย์แล้วค่ะก็อัปเดตกันตลอดค่ะแล้วทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์นั้นอะมันต้องอพยพออกมาทันที เลยคนที่อยู่คอนโดทั้งกลัวตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก มาก มันคือเรื่องใหม่ของบ้านเราอ่ะเนื้อหลังจากนี้ก็ต้องเรียนรู้กันไป สภาพจิตใจยาย่าเป็นยังไงบ้าง คิม นางก็ตกใจไม่กล้ากลับบ้านก็แบบมาอยู่บ้านเราไหมตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะแล้วก็มีการตรวจของตึกก็น่าจะมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจตึกจนกว่าจะกลับไปได้ คิมกับหมากพอเจอแบบนี้ เราต้องกลับไปดูบ้านเราไหมว่า ต้องเพิ่มเติมตรงไหนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง หมาก โหพูดยากนะบ้านก็สร้างจนเสร็จแล้วมาเป็นเรื่องของอนาคต และเป็นสิ่งที่คุมไม่ได้จริงๆมันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดหัวเราะแล้วบ้านที่ลำปางเป็นยังไงบ้างหมากไม่เป็นอะไรครับผมว่ากรุงเทพตึกสูงมันเยอะความเสียหายน่าจะเยอะกว่ามีไฟป่าด้วย ใช่ไฟป่ายังอยู่ไหมก็เป็นห่วงนะมีทั้งฝุ่นทั้งอากาศร้อนคนก็ไปจุดอะไรอีกบ้านเมืองเราก็ช่วยกันดูแลหน่อยแล้วกันอยู่ใกล้บ้านเราไหมหมากไม่ไม่แต่ผลกระทบเพื่อนก็ส่งกันมาว่าควันมลพิษเยอะซัมเมอร์มี plan เที่ยวไหนกันคิมไปทำงานค่ะที่ญี่ปุ่นค่ะแล้วก็แต่ว่าเราจะมีไปภาคใต้ด้วยกันค่ะแล้วเดี๋ยวมีทริปต่างประเทศยุโรปกลางปีอาการป่วยคิมเป็นยังไงบ้างคิม ตอนนี้ดีขึ้น follow up ไปแล้วค่ะตอนนี้รอทำ ซี ที สแกนค่ะว่าอะไรยุบใหม่แต่เท่าที่ดูแล้วมันเหมือนดีขึ้นเยอะมาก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 แล้วค่ะรู้สึกว่าตอบสนองกับยาดีมากตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองสภาพจิตใจก็ดีค่ะปล่อยวางแล้วเพราะตอนแรกมันก็นอยจริงๆคำพูดหมออะคือเขาจะพูดในเคสที่แย่ไงเราก็หยิบคำพูดของเขามาคิดไอ้คำพูดที่ดีๆเราก็ไม่ได้หยิบมาฟังฟังแค่ที่ไม่ดีเราก็นอยแต่พอไปศึกษาคุยกับคุณหมอหลายๆคนเราก็สบายใจขึ้นว่าการรักษาเราก็มาถูกทางได้กำลังใจจากหมากเต็มที่คิม เต็มที่ค่ะไปด้วยทุก moment เลยค่ะอยู่ข้างๆตลอดหมากก็ปกติครับพาไปส่งพาไปกินข้าวพอได้ดูแลกันแล้วมันหวานขึ้นกว่าเดิมไหมคิม คือมันก็เป็นบทพิสูจน์ในชีวิตมากกว่าว่า มันก็ต้องมีวันที่เราป่วยเราก็สบายใจที่มีคนอยู่ข้างๆเราถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่รู้จะให้ใครมาดูแลเราเหมือนกันมีผลกับการมีลูกหรือต้องเลื่อนออกไปไหมคิม ใช่ค่ะตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ได้มี plan เลยเรื่องมีลูกเอาตัวเองก่อนให้เราแข็งแรงที่สุดก่อนถ้าเราพร้อมแล้วค่อยเอาตอนที่เราพร้อมจริงๆค่อยคุยกับหมอดูอีกทีหนึ่งคิมใช่ยิ้ม